รียนชายชั้นป.4 แล้วก็ป.5 เป็นสองพี่น้องชาวอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปลอยกระทงแล้วก็หายตัวไปคาดว่าจะตกน้ำปิงเจ้าหน้าที่ก็เร่งระดมกันค้นหาค่ะ มาติดตามดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอฮอดค่ะก็รับแจ้งเหตุมีเด็กจมน้ำใกล้สะพานแม่น้ำปิงที่บ้านกองหินตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่จึงได้มีการประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยนักประดาน้ำสมาคมเทวฤทธิ์เมตตาธรรมเข้าตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุนะคะพบคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของเด็กค่ะรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่โดยคุณพ่อเองก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าตอนนั้นก็ได้พาทั้งภรรยาแล้วก็ลูกชายทั้งสองคนซึ่งตัวน้องเองเนี่ยเรียนอยู่ชั้นป.4 แล้วก็ป.5 ค่ะก็มาเที่ยวลอยกระทงแล้วก็มาลอยกระทงในจุดที่เกิดเหตุแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยนะคะที่ได้ลอยกระทงเสร็จแล้ว ผู้เป็นพ่อบอกว่าพอลอยเสร็จแล้วก็เลยเดินไปเก็บของกับภรรยาค่ะโดยลูกทั้งสองคนก็ได้ไปวิ่งเล่นต่อบริเวณใกล้ๆพอถึงเวลาที่จะกลับบ้านพ่อแล้วก็แม่ก็มาตามหาลูกทั้งสองแต่ก็ไม่เจอตัวนะคะก็คาดว่าลูกทั้งสองอาจจะพลัดตกแม่น้ำไปค่ะ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการเร่งค้นหานะครับและได้หยุดค้นหาชั่วคราวเนื่องจากกระแสน้ำมีความเชี่ยวกรากและอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับแสงสว่างด้วยเพราะว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับประกอบกับสภาพอากาศหนาวเย็นก็ทำให้ทีมค้นหายกเลิกภารกิจชั่วคราวจนล่าสุดเมื่อวันนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับทีมกู้ภัยก็พบศพของน้องคนสุดท้องก็คือคนที่เรียนอยู่ชั้นป.4 ได้บริเวณกอไผ่ริมแม่น้ำปิงนะครับห่างจากจุดที่ลอยกระทงประมาณ 20 เมตรแล้วก็ยังคงค้นหาพี่ที่เรียนอยู่ชั้นป.5 ต่อไปนะครับ